ล่าสุดมีการอัปเดตนะครับชื่อพลังผลปีศาจของยูทัสคิดมานะครับว่าชื่ออะไรกันแน่ วันนี้ก็เลยมานำเสนอนะครับสำหรับพลังผลปีศาจนะครับของเหล่า 11 ซุปเปอร์โนวาในเรื่องวันพีซนะครับจะมีผลอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีซทั้งหลายเลยนะฮะสำหรับคลิปวันนี้ก็ยังเป็นควันหลงนะครับสำหรับมุมตอบคำถาม SBS เล่มที่ 99 นะครับซึ่งเป็นมุมตอบคำถามของอาจารย์โอดะผู้แต่งการ์ตูนเรื่องวันพีซนะครับก็ได้มีการพูดคุยมีการเฉลยเรื่องราวต่างๆมากมายเลยซึ่งล่าสุดนี้นะครับประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเปิดเผยชื่อพลังผลปีศาจของยูทัสคิด1ใน 11 ซุปเปอร์โนวาที่พวกเรานั้นก็เห็นหน้าเห็นตามาอย่างยาวนานแล้วนะครับแล้วก็เห็นด้วยนะว่าพลังผลปีศาจของพี่แกนั้นคืออะไรแต่ว่าอาจารย์โอดานั้นเพิ่งมาเฉลยแหละครับว่าชื่อพลังผลปีศาจนี้คือชื่ออะไรอีกทั้งนะครับอาจารย์แกก็บอกเลยแหละครับว่าแกนั้นคิดว่าแกเคยบอกไปแล้วไงพลังผลปีศาจนี้ก็เป็นความหลงลืมนะครับของอาจารย์โอดานะครับโอเคไหนๆนะครับมีการเฉลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องชื่อพลังผลปีศาจของยูทัสคิดวันนี้นะครับก็เลยจะมาพูดถึงประเด็นนะครับพลังผลปีศาจของเรา 11 ซุปเปอร์โนวาในเรื่องวันพีซแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับแบบจัดเต็มไม่ต้องพิมพ์ 99 สาธุนะครับเพียงแค่คุณนั้นกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage แล้วก็ในแอป Bilibili ของผมนะฮะสามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่คนแรกนะครับเอาเป็นว่าคนนี้เนี่ยเป็นตัวเจ้าปัญหานะครับของคลิปนี้เลยเป็นเพราะว่านะครับสิ่งที่อาจารย์โอดานั้นได้มาเฉลยใน SBS เล่มที่ 99 นะครับก็คือจะเป็นเรื่องราวของยูทัสคิดแน่นอนแหละว่ายูทัสคิดนั้นพวกเรานั้นก็คุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเคยแล้วก็คุ้นชินกันดีนะครับกับตัวละครตัวนี้และพวกเรานะครับก็เห็นพี่แกมาอย่างยาวนานแล้วนะครับคือถ้าพูดถึงเนี่ย11ซุปเปอร์โนวาก่อนเข้าแกรนด์ไลน์นะครับใครที่ถือว่าโดดเด่นแล้วก็โด่งดังที่สุดในโลกวันพีซในตอนนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับยูทัสคิดนะครับเนื่องด้วยว่าค่าหัวของพี่แกนั้นก็สูงสุดแล้วในเหล่าบรรดา11ซุปเปอร์โนวาในตอนนั้นสำหรับพี่คิดที่ไม่ค่อยคิดอะไรสักเท่าไหร่นะครับจอมหัวร้อนประจำเรื่องวันพีซก็พวกเราเห็นได้เลยแหละครับว่าพี่แกนั้นสามารถดูดเหล็กนะครับหรือว่าเอาเหล็กนั้นในการโจมตีศัตรูได้สรุปแล้วอาจารย์โอดานะครับก็ได้มีการเปิดเผยชื่อพลังผลปีศาจนี้นะครับโดยจะมีชื่อผลว่าผลจิกิจิกินะครับหรือว่าผลแม่เหล็กนั่นเองซึ่งอาจารย์โอดาก็บอกเลยแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดว่าเขานั้นเคยบอกชื่อพลังผลปีศาจนี้ไปแล้วนะครับในมังงะวันพีซแต่ก็งงแหละครับว่าทำไมคนจะต้องมาถามเรื่องชื่อพลังผลปีศาจของคิดด้วยผลปรากฏว่าแกลืมไปนะครับแกไม่เคยบอกในมังงะแกก็เลยบอกว่าตอนเนี้ยบอกใน SBS เล่มที่ 99 แล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวในเรื่องอาจารย์โอดานั้นก็เดี๋ยวจะเฉลยนะครับชื่อพลังผลปีศาจนะครับของคิดในมังงะเองก็เท่ากับว่าก็ตามที่คาดเลยครับก็คือเป็นผลเหล็กยังไงก็ต้องผลเหล็กอยู่แล้วแหละใช้เหล็กขนาดนั้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเห็นว่าแกสามารถดูดเหล็กได้แล้วก็เอาเหล็กนั้นนะครับแตกออกในการโจมตีศัตรู หรือเอาเหล็กนั้นมาเป็นอาวุธในการโจมตีมาใช้แทนแขนตนเองที่ขาดไปด้วยนะครับความสามารถหลากหลายเลยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าถ้าพูดถึง ulti นะครับของทางด้านของคิดนั้นคืออะไรนะครับที่เราเห็นเลยพี่แกนั้นก็คือจะรวบรวมเหล็กให้ได้มากที่สุดในการโจมตีศัตรูนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นความสามารถสุดพิเศษและแข็งแกร่งของคิดมากๆเลยเพราะจะทำให้นะครับพละกำลังการโจมตีของเขานั้นจะสูงนะครับกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาโดยการใช้เหล็กมาต่อที่คนที่2นะครับสำหรับเจ้าสแคทแมนอาพูนะครับโดยอาพูนั้นนะครับจริงๆใน SBS เล่มที่ 99 ก็มีการเปิดเผยเรื่องราวของพี่แกนะแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจนะครับมีการเปิดเผยว่าอาภูนั้นนะครับยังเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดออนแอร์ของตนเองอยู่คือเอาง่ายๆนะครับยังไม่ได้อยู่ในระบบดาวเด่นนะครับของกลุ่มโจรสลัดนี้และสำหรับพลังผลปีศาจนะครับของเจ้าอาภูนั้นก็คือการที่มันใช้ร่างกายของตัวเองนั้นเป็นเสียงดนตรีได้ซึ่งเสียงดนตรีนะครับที่ออกมาจากร่างกายมันหากใครที่ได้ยินไปแล้วนะครับก็จะระเบิดเลยนะครับด้วยพละกำลังและการโจมตีนี้ซึ่งถือว่าเป็นท่าที่ขี้โกงสุดๆเลยแต่ก็เป็นท่านะครับที่แก้ทางง่ายด้วยเช่นกันนะครับเพียงแค่คุณอุดหูเท่านั้นนะครับคุณก็จะไม่โดนโจมตีแล้วคือแบบมันจะง่ายอะไรขนาดนี้แต่ก็แน่นอนแหละครับว่ามันก็ไม่ง่ายด้วยเช่นกันนะในการจะตั้งรับเพราะว่าหากอาภูนั้นนะครับโจมตีทีเผลอใครจะอุดหูทันถูกไหมล่ะครับแถมรูปแบบการโจมตีของพี่แกนั้นก็เป็นอะไรที่รุนแรงสุดๆเลยจะเห็นได้ว่านะครับขนาดโซโลที่แข็งแกร่งนั้นนะครับยังเคยพลาดท่ากับการโจมตีรูปแบบนี้มาต่อที่คนต่อไปสำหรับนักบวชอูรูทนะครับอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่มีความสามารถสุดแข็งแกร่งเลยนะครับจริงๆแล้วฝีมือเนี่ยไม่ธรรมดาเลยแต่บทบาทพี่แกนั้นน้อยนิดสุดเลยนะครับคือถ้าพูดถึงว่าความสามารถของพี่แกนั้นทำไมถึงพูดว่าไม่ธรรมดาเนื่องจากว่านะครับเคยจัดการ1ใน4นะครับแม่ทัพขนมหวานของกลุ่มบิ๊กมัมไปได้แล้วคนหนึ่งแต่ถึงแม้จะพ่ายแพ้กับแครกเกอร์ไปนะครับแต่ก็คือไม่ธรรมดาอยู่แล้วแหละสามารถจัดการได้ขนาดนั้นด้วยความสามารถพลังผลปีศาจของพี่แกนั้นนะครับก็น่าจะเป็นพลังผลปีศาจสายพาราเมเซียเนื่องด้วยว่าพี่แกนั้นนะครับสามารถขยายร่างกายตนเองให้มันใหญ่โตได้นะครับแล้วก็พละกำลังนั้นก็จะมากมายนะครับกว่าปกติด้วยนะครับคิดดูแล้วกันว่าพอร่างตัวเองใหญ่นั้นสามารถต่อยนะครับแปซิฟิกต้านะครับจนกระเด็นได้พละกำลังของพี่แกนั้นเหลือๆสุดๆเลยนะครับเมื่อขยายร่างกายตนเองมาด้วยพลังของผลปีศาจมาต่อที่คนต่อไปสำหรับคาโปเน่แก๊งเบสนะครับ1ใน 11ซุปเปอร์โนวานะครับที่เป็นมาเฟียนะฮะในเรื่องวันพีซโดยพลังผลปีศาจของพี่แกนั้นก็คือผลชิโรชิโรพลังผลปีศาจสายพารามิเซียที่สามารถทำให้ร่างกายของเขานั้นนะครับเป็นเหมือนป้อมปราการในการโจมตีศัตรูและใครนะครับที่อยู่ในร่างกายแกก็จะตัวเล็กลงนะครับคือเอาง่ายๆนะเหมือนพี่แกนั้นนะเป็นป้อมในการโจมตีศัตรูและจะมีการโจมตีนะครับจากภายในร่างกายได้ด้วยนะครับคือเป็นสิ่งที่แบบโหดสุดๆเลยเพราะความสามารถนี้นะครับทำให้เบสนั้นสามารถพาคนนะครับไปได้จำนวนมากเลยก็คือใส่ในร่างกายของตนเองและเมื่อจะโจมตีศัตรูนั้นก็เอาคนออกมานะครับในการโจมตีศัตรูก็เล่นเอาศัตรูนั้นนะครับมีสิทธิ์ไม่รู้เรื่องเลยได้ซ้ำนะครับว่าตัวเองนั้นกำลังถูกรุมอยู่จึงเป็นความสามารถนะครับที่แบบโหดเลยนะเพราะว่าสามารถจัดการศัตรูได้นะครับเพียงในช่วงพริบตาเท่านั้นนะครับโดยร่างกายของเขานั้นเปรียบเหมือนเป็นป้อมปราการในการโจมตีศัตรู มาต่อที่คนต่อไปนะครับอีกหนึ่งคนที่บทจืดจางนะครับอย่างจิวเวอรี่บอนนี่นะครับจิวเวอรี่บอนนี่นะครับหญิงสาวหนึ่งเดียวนะครับใน 11 ซุปเปอร์โนวาซึ่งแน่นอนแหละครับว่าก็เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายพารามิเซียนั่นแหละโดยเธอนั้นสามารถเพิ่มแล้วก็ลดอายุไขนะครับของคนที่เธอนั้นสัมผัสได้แถมยังสามารถเพิ่มแล้วก็ลดอายุไขของตัวเองได้ด้วยเช่นกันน่าจะเป็นอีกหนึ่งพลังผลปีศาจนะครับที่หนุ่มๆสาวๆนั้นอยากจะได้ซะเหลือเกินซึ่งสถานะปัจจุบันนี้ของเธอนั้นนะครับก็คือกลุ่มโจรสลัดแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ถูกหนวดดำนั้นเข้ามาโจมตีส่วนในตอนนี้นะครับเรื่องราวของเธอนั้นนะครับก็ยังเป็นปริศนาอยู่แล้วครับว่าเธอนั้นเป็นใครมายังไงและพลังผลปีศาจนี้ของเธอนั้นนะครับเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่รัฐบาลโลกนั้นเหมือนว่าอยากจะได้เธอแบบสุดๆเลยจะเอาไปใช้อะไรกันนะครับก็ต้องรอดูอีกทีแหละครับว่าจะมีการเปิดเผยชื่อพลังผลปีศาจนี้เมื่อใดนะครับก็คงคิดว่าก็คงจะเป็นเรื่องราวนะครับที่มีการดำเนินถึงเธอก่อนซึ่งในภาคนี้เนี่ยคิดว่าจิวเวลรี่บอนนี่นั้นก็คงจะไม่มีบทบาทอะไรนะครับก็คงต้องรอในภาคต่อๆไปมาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับทาฟังกาดีวอเตอร์ลอนะครับผลผ่าตัดนะครับอย่างผลโอเปโอเปนะครับสำหรับลอนั้นผมก็คงไม่พูดเยอะหรอกเนาะเพราะทุกคนนั้นก็รู้ดีแหละครับว่าลอนั้นความสามารถเขาอะไรนะครับหลักๆเลยลอนั้นนะครับเขาจะสามารถตัดแล้วก็ต่อนะครับหรือว่าสามารถสลับนะครับอย่างอื่นก็ได้นะครับที่อยู่ในรัศมีนะครับการวาง room ของเขาคือเอาง่ายๆนะครับหากใครอยู่ใน room ของเขาแล้วก็นะครับเขาสามารถสลับแล้วก็ควบคุมวัตถุนะครับได้อย่างอิสระสุดๆเลยแต่หากศัตรูนั้นนะครับมีฮาคิที่แข็งแกร่งเกินไปนะครับลอก็จะไม่สามารถจัดการได้อย่างเช่นนะครับทางด้านของไคโดนะครับหรือว่าบิ๊กมัมที่มีฮาคินั้นแข็งแกร่งสุดๆเลยลอก็ถึงกับบ่นเลยแหละครับว่าพี่แกนั้นนะครับไม่สามารถทำอะไรนะครับสองคนนั้นได้ด้วยพลังผลปีศาจของตนเองมาต่อที่คนต่อไปสำหรับบาซิลฮอกกินนะครับผู้ใช้พลังผลปีศาจอย่างผลวาระวาระนะครับผลเนี่ยที่สามารถนะครับสร้างเป็นหุ่นวูดูมาได้ซึ่งก็จะมีหลายพลังหลายความสามารถเลยนะครับเช่นการสร้างตุ๊กตานะครับในการเป็นตัวตายตัวแทนของตนเองคือเอาง่ายๆนะครับเป็นการใช้ในการหลอกศัตรูนี่แหละศัตรูเห็นปั๊บก็จัดการตัวนั้นไปแต่จริงๆแล้วเป็นตุ๊กตาหรือแม้กระทั่งนะครับการโจมตีที่ไม่สามารถสร้างความเสียหายทางกายภาพได้ก็สามารถถูกโอนไปยังเหยื่อได้ด้วยเช่นกันนะครับโดยไม่เสียตุ๊กตาด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถสุดขี้โกงซึ่งหลักๆแล้วความสามารถของเขานั้นนะครับมันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บางส่วนนะครับแต่ก็แลกมาด้วยความสามารถที่หลากหลายนะครับแล้วก็หากศัตรูนั้นไม่สามารถจับทริคตรงนี้ได้นะครับก็เป็นเรื่องยากด้วยเช่นกันในการที่จะต่อกรนะครับสำหรับเขาได้มาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับ X Drake นะครับ1ใน 11 ซูเปอร์โนวาที่แฝงตัวอยู่นะจ๊ะนะครับหนึ่งในผู้ใช้พลังผลปีศาจผลโซออนพันสัตว์โบราณโดยเขานั้นสามารถเปลี่ยนร่างกายของตนเองนะครับในบางส่วนเป็นสัตว์ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเต็มส่วนก็ได้ความสามารถนั้นก็คือจะมีความเร็วในด้านการโจมตีสูงมีฟันขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีกรงเล็บที่แหลมคมในการโจมตีศัตรูและแน่นอนแหละครับว่าด้วยความที่เป็นพลังผลปีศาจนี้นะครับจะมีความอึดถึกทนนะครับที่มากกว่าปกติแล้วก็จะมีการฟื้นตัวนะครับที่เร็วกว่าปกติด้วยเช่นกันนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หักหลังไคโดนะฮะในประเทศวาโนะแล้วก็มาที่คนสุดท้ายนะครับสำหรับผู้ใช้พลังผลยางยืดนะครับอย่างลูฟี่นั่นเองนะครับอย่างผลโกมุโกมุก็แค่นี้เลยแหละครับไม่ต้องพูดเยอะหรอกสำหรับลูฟี่คืออะไรก็อย่างที่เราทราบกันดีแหละครับว่าเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจนะครับที่สามารถยืดร่างกายส่วนต่างของตัวเองนั้นให้เป็นนะครับยางได้นะครับแค่นี้เองเลยก็ไม่ต้องพูดเยอะเนาะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เชื่อว่า หลายคนนะครับก็รู้กันอยู่แล้วนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับของเหล่าบรรดา11ซุปเปอร์โนวาที่เป็นผู้ใช้นะครับพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีซหากใครไม่พูดมานะครับก็คือเขาคนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีพลังผลปีศาจไงก็เลยไม่ใส่เข้ามาง่ายๆเลยนะครับอันนี้ไม่ได้กวนตีนนะคือไม่มีพลังผลปีศาจจริงๆก็เลยไม่ใส่เข้ามาและเพื่อนๆคิดว่าพลังผลปีศาจของใครนะครับในเหล่า11ซุปเปอร์โนวานะครับที่เฟี้ยวฟ้าวกินกล่องแก้วได้สุดแล้วก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวคงจะทำอะไรเจาะลึกเกี่ยวกับ11ซุปเปอร์โนวาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับหากมีเรื่องราวของเขานะครับในมังงะวันนี้ก็เป็นการอัปเดตแล้วกันนะเพราะว่ามันเพิ่งมีการเฉลยไปไงเกี่ยวกับเรื่องชื่อพลังผลปีศาจของคิดนะครับและหวังว่าอนาคตนั้นจะมีการเฉลยชื่อพลังผลปีศาจของบางคนในเรื่องวันพีชด้วยเช่นกันและเหมือนเดิมหากใครที่ไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ